คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยเด้อวันนี้นะคะไก่โอ๊กก็อยู่กับเกม Lucky neko หรือเกมแมวนำโชคของค่าย PG นะเพื่อนๆนะหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเรียกว่าเกมแมวทองนะมาวันนี้มาพร้อมทุน250 บาทเดี๋ยวจะมาซื้อฟรีเกม Lucky Neko ให้เพื่อนๆดูนะ ซื้อที่ bet 3 บาท ไปกันเลยเดี๋ยวไปดูซิว่าซื้อฟรีเกมไม้แรกนี้จะแตกหรือเปล่านะจะปั้วหรือจะปังหรือจะพังกับเกม Lucky Neko ของเรา โอเค แถมหรือเปล่า โอเค scatter 4 ตัวนะเพื่อนเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าซื้อฟรีเกมไม้แรกนี้จะแตกไปเท่าไหร่กับเกม Lucky Neko สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะ จะรอดหรือเปล่านะ ตอนนี้เก็บสะสมตัวคูณไปก่อนเลยนะเดี๋ยวไปแตกรอบสุดท้าย โอ้ไหลทิ้งไหลขว้างเพื่อนๆ โอ้คูณ12นะแต่ไม่มีตัวจ่ายเลย สุดท้าย ได้อยู่อุ้ย โอเค ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ ได้เงินรางวัลเนก้ามา133 บาทกับอีก20 สตางค์จ้าหมุนสุดท้ายกับตัวคูณ12มาช็อตนี้ไหลเคต่อ คิวแถวแรก โอ้ยเสียดายนะไม่ไหลต่อ โอ้ย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้เงินรางวัลรวมมา181 บาทกับอีก80 สตางค์นะเพื่อนขีดนะซื้อฟรีเกมไม้แรกขาดทุนนะ โอเค เอาไงดี เดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเป็น bet 5 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวจะปั่นเองนะ เปิดไป10หมุน auto ก่อนเลยเช็คการจ่ายของเกม ได้ลุ้นเด้อช็อตนี้ โอ้ยเพื่อนๆเรียบร้อย กดทีเดียวเข้าฟรีเกมนะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าฟรีเกม bet 5 บาทจะแตกหรือเปล่านะ เมื่อกี้ซื้อแล้วไม่แตกนะโอ้ยมาเร็วเกินแมว โอเค ได้เงินรางวัลก้อนโตมา125 บาทจ้า เปิดมาก็ทรงดีเลยนะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้ไก่โอ๊กเล่นเกมไหนให้ดูก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะเดี๋ยวไก่โอ๊กจะมาจัดให้ดูตามคิวเด้อ เพื่อนๆดูเข้าฟรีเกมมาแล้วทรงดีนะ หลังๆมาทรงอย่างแบดเลยแซดอย่างบ่อย สองหมุนสุดท้าย อุ้ยสวยงามเกือบสุดแถวเพื่อนๆคูณ20เข้าให้เป็นยังไง เป็นยังไงเกือบสุดแถวนี้ก็เรียบร้อยสิจ้า ได้เงินรางวัล super mega มา420 บาทจ้าหมุนสุดท้ายกับตัวคูณ20ของเราแถมหรือเปล่า ไม่แถมนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา585 บาทถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนๆสำหรับ bet 5 บาทถือว่าไม่ขาดทุนเพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองเราไม่ได้ซื้อนะ โอเคไปกันต่อปั่นกันยาวๆ มาช็อตนี้ได้ลุ้นอยู่เด้อ scatter อีกหนึ่งตัวจะมาไหมโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนๆ รู้อย่างนี้ไม่ซื้อฟรีเกมตั้งแต่แรกนะปั่นเองดีกว่านะกดไม่กี่ทีไม่กี่ทีก็เข้าฟรีเกมสำหรับเกม Lucky Neko นะเพื่อนๆไก่โอ๊กว่าปั่นเข้าฟรีเกมไม่ยากนะ โอ้ไหลเรื่อยๆเลย โอเค จากทุนเติมแรกมา250 บาทนะเพื่อนๆตอนนี้บวกมาเกือบพันแล้วนะ โอ้ยไหลทิ้งไหลขว้างชมหน่อยไม่ได้เลยนะแมวผี มาแต่ตัวคูณเพื่อนๆแต่ไม่มีตัวจ่าย สองหมุนสุดท้ายเกโอ๊กว่าน่าจะเกลือนะรอบนี้นะเพราะมันเข้าต่อกันเลย เข้าฟรีต่อกัน2รอบนะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอีก100 บาทจ้า โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา142 บาทถือว่าไม่แตกนะเพื่อนๆนะแต่ไม่เป็นไรนะเก็บสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยนะเดี๋ยวจะได้เยอะเองมาเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดเพิ่มเลยแล้วกันเป็น10 บาท20 บาทก่อนแล้วกัน โอเค เปิดไปอีก10หมุนออโต้นะจ๊ะ พัดแถวแรกโอ้ยได้อยู่ และไหลคิวต่อ พัดแถวแรกอุ้ยสวยงามเพื่อนๆพัดช็อตนี้เป็นยังไง และยังไหลต่อและยังไหลต่อเคแถวแรกโคมแดงแถวแรกอุ้ยไม่ลงนะบอกเลยนะถ้าโคมแดงลงแถวแรกเมื่อกี้นะเต็มคาราเบลเลยจ้า ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ได้เงินรางวัล super mega มา 2,132 บาทจ้ะเพื่อนๆปรับ bet เพิ่มปุ๊บ big win ปั๊บนะ อุ้ยเรียบร้อย เข้า free game bet 20 บาทเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะแตกไปเท่าไหร่กับเกมแมวทองของเรานะ ขอแบบไหลๆหน่อยเร็วไหลแบบเต็มคาราเบลสักช็อตล้างกระดานให้ไก่โอ๊กหน่อยจะได้ปิดคลิปสวยๆนะวันนี้นะ ช่วงนี้เติมเยอะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยแจกเลยนะ โอเค โอ้สวยงามคูณ12เข้าให้อู้เสียดายนะเคแถว2ไม่มีนะเพื่อนๆ สามหมุนสุดท้ายกับตัวคูณ12จ้า สุดท้ายแถมหรือเปล่าสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเด้อ อุ้ย คูณเยอะๆแล้วเริ่มไม่จ่ายนะ ได้เงินรางวัลรวมอีก630 บาท โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยกับ bet 20 บาทเดี๋ยวขอปรับเป็น bet 50 บาทเลยแล้วกันเหมือน เกมมันจะไม่ค่อยแตกนะเพื่อนๆเข้า free game แต่ไม่แตกนะแตกไม่เยอะ ได้ลุ้นเด้อช็อตนี้ อุ้ยเป็น50 บาทนะเพื่อน อุ้ยเรียบร้อย ปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บนะ สูตรการเล่นของไก่โอคือเล่นปรับ bet ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ bet ที่แตกดีที่สุดนะเพื่อนๆ bet ไหนแตกไม่ดี bet ไหนปั่นแล้วไม่ได้ตังค์นะเปลี่ยนทันทีเลยนะจ๊ะ โอเค อุ้ยไหล10ต่อนะช็อตนี้ ต่อไหม ได้อยู่ โอเค ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ได้เงินรางวัล super mega มา 3,290 บาทจ้า อู้พัดเกือบสุดแถว ไหลเคต่อ สุดแถวอย่างนี้ก็เรียบร้อยไป ได้เงินรางวัล super mega อีก 3,080 บาทเพื่อนๆเอาแล้วไม่แตกรอบนี้ไม่รู้จะไปแตกรอบไหนแล้วนะ Lucky Neko ของเรานะ แจ๋ว คิวแถวแรก ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะไม่เสียใจนะรอบนี้ได้เงินรางวัลก้อนโตอีก 1,050 บาทจ้า3หมุนสุดท้ายของเรา คูณ16เข้าให้ สุดท้าย สุดท้ายไม่แถมเลยนะมาแต่แมวนะ โอเค ได้เงินรางวัลรวมมา 7,609 บาทกับอีก99 สตางค์จ้าโอเค very good ดีงามพระราม 8นะโอ้ยทรงดีไก่โอ๊กว่าไก่โอ๊กพอดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะดูดคืนนะวันนี้เกม Lucky Neko เกมแมวของเราเข้า free game ไม่ค่อยแตกเลยนะแตกน้อยนะเพื่อนๆโอเคนะคะวันนี้จากทุนเติมแรกมา250 บาทตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 11,400 กับอีก3 บาทนะ บวกมา10,000 กว่าบาทถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนๆสำหรับเกมแมววันนี้นะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามไก่โอ๊กนะจ๊ะก็กดเข้าไปได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ